ฉลองตรุษสุดมงคลลานจอดรถด้านหลังห้างไฟเดย์สินค้าของกินของใช้รวมไปถึงในส่วนของสินค้าอุปโภคบริโภค และแบรนด์เนมลดสูงสุด 70% สวัสดีครับตาไฟเดย์ครับวันนี้ฉลองตรุษสุดมงคลนะครับวันนี้จัดยาวจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับลานจอดรถด้านหลังตรงนี้นะครับช้อปปิ้งที่ห้างไฟเดย์สรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโดมด้านหลัง หรือว่าจะเป็นในส่วนของแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตด้านในนะครับรวมไปถึงในส่วนของดีพาร์ทด้วยปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดคัดกรองนะครับยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญในส่วนของผิวสัมผัสไม่ว่าจะเป็นตะกร้ารถเข็นราวบันไดนะครับที่นี่ยังคงทำความสะอาดกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีการลดละกันอย่างแน่นอนนะครับทำความสะอาดกันอย่างเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับรวมไปถึงในส่วนของค่ำคืนที่เราปิดห้างแล้วนะครับหน้าที่ของรปภที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะครับอบโอโซนนะครับถึงมั่นใจได้เลยนะครับกับการช้อปปิ้งที่ห้างไฟเดย์ที่นี่นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับยังไงก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับมาช้อปปิ้งกันได้เลยที่ห้างไฟเดย์สรรพสินค้า โดยเฉพาะลูกค้าที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงในส่วนของเงินเยียวยาในโครงการเราชนะนะครับที่ได้รับกันนะครับช้อปปิ้งที่ห้างไฟเดย์สรรพสินค้าห้างของคนอุตรดิตถ์ใส่ใจคนอุตรดิตถ์ปลอดภัยจากโควิด -19 แน่นอนครับขอบคุณครับ